แต่ว่า เขาทำเสร็จตอนนี้
บาน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่ป้าบุญคาเฟ่นะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ อันนี้เป็นสาขาใหม่ล่าสุดของครัวป้าบุญเลยนะคะ แต่ทำออกแนวคาเฟ่ค่ะ ถ้ามาที่นี่นะคะก็จะมีร้านอาหารสองฝั่งซ้ายขวานะคะ ทางซ้ายจะเป็นโซนที่ใหญ่กว่าทางขวาจะเล็กกว่าซึ่งเป็นคาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูคาเฟ่ข้างในกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ที่นี่นะคะสั่งเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นทั้งคาเฟ่และร้านอาหาร แต่อีกฝั่งหนึ่งจะใหญ่กว่าแล้วก็มีสวนให้ดูนะคะ ส่วนฝั่งเนี้ยจะเน้นเป็นแบบริมน้ำโดยเฉพาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูของกินกันบ้างนะคะ คาเฟ่ถ้าเรานั่งทานอาหารก็เข้าไปจองซุ้มได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถมาดูเค้กที่นี่เครื่องดื่มที่นี่แล้วก็ให้เขาไปเสิร์ฟที่ซุ้มของเราได้เลยนะคะ โดยที่เขาจะรวมบิลพร้อมกับค่าอาหารค่ะ หรือใครอยู่ซุ้มก็ดูที่โทรศัพท์ของพนักงานนะคะ แล้วก็สั่งกับพนักงานได้เลยค่ะ เขาก็จะไปเสิร์ฟให้ถึงซุ้มเลยจ้า แล้วในคาเฟ่นี้มีขายของฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันค่ะ ตรงนี้คือวิวสุดปังณตอนนี้นะคะของร้านฝั่งนี้นะคะ ที่เนี่ยก็คือเขาจะทำไปเรื่อยๆเลยเนาะ แต่ธีมของที่นี่ก็คือบ่อปลาคาร์ฟค่ะ คือเราจะได้นั่งใกล้ชิดกับปลาคาร์ฟนะคะ ในระหว่างรับประทานอาหารไปด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นมุมโซนหน้าคาเฟ่นะคะ สวยงามมากทุกคน ปลาคาร์ฟคือเราแค่ ถ้าเราไม่มีอาหารเราแค่เอามือไปแบบตึกๆใกล้ๆน้ำนะคะ ปลาก็มาหาเราแล้วค่ะ แล้วก็มีน้องเป็ดน้องไก่ด้วยนะคะ โซนนี้เป็นโซนสาขาล่าสุดของป้าบุญณตอนนี้นะคะ ใครว่างก็แวะมาโซนนี้กันได้นะคะ เขาจะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ ถัดมาอีกหน่อยนะคะ มุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพสวยๆที่ได้คือสายเซลฟี่นี่ก็คือสุดๆเลยค่ะ แต่คนค่อนข้างจะเยอะนะคะ วันหยุดถ้าจะมาก็ให้รีบมานะคะ คาเฟ่ที่นี่เริ่มเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าเลยนะคะ แล้วก็เราไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเยอะเนาะ เพราะว่าคนเยอะเราต้องให้ความเป็นส่วนตัวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูซุ้มเรานะคะ ซุ้มเราจะอยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำนะคะ คือโซนใกล้ๆคาเฟ่นะคะ นี่เลยค่ะ นี่คือซุ้มเรานะคะ เราก็พาครอบครัวมากิน <laughs> กำลังถ่ายรูปเซลฟี่กันอย่างมีความสุข ก็คือฝั่งนี้นะคะ ก็คือจะได้ใกล้ชิดกับริมน้ำเกือบ
โอ้ยังงามเลยอะ
ทุกซุ้มเลยค่ะ
ตัวดำเมี่ยมแบบ
นี่ค่ะ อาหารที่เราสั่งมาก็อร่อยนะคะ
ชอบไหมแม่ ชอบไหมยาย
ราคาไม่แพงค่ะ
อร่อยไหม มอง
นี่คือเค้กแล้วก็อาหารที่เราสั่งมานะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน นี่การันตีอีกทีว่าอร่อยนะคะ ดูจากแฟนเราได้ค่ะ อร่อยมากนะคะ ดูจากท่ากินก็รู้เนาะ นี่ก็รับประทานอาหารไปเรื่อยๆนะคะ ขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ ประมาณวันศุกร์นะคะ คนก็ค่อนข้างเยอะ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะทุกคน เพราะเราต้องให้ความเป็นส่วนตัวกับคนอื่นด้วยค่ะ
การนวล
เอานี่ไหน
ที่ว่ารับ
นี่ค่ะ ไฮไลท์มาถึงแล้วนะคะ ที่นี่ขายอาหารปลาด้วยค่ะ
แต่แบบ
ไม่ต้องกลัวค่ะ หว่านไปเท่าไหร่นะคะ น้องปลาคาร์ฟก็กินเสมอเลยค่ะ
เขาทำเป็ด
นี่ถ้าอยากถ่ายรูปสวยๆนะคะ ก็ต้องซื้ออาหารมาล่อน้องปลาค่ะ
กระโดดกัดกล้อง
โรยแล้วก็ถ่ายรูปเลยนะคะ นี่คือเทคนิคค่ะ
ตัวเหลืองเลยนะ แต่กล้องนี้ก็ลงน้ำได้ แต่ปลาแม่งน่าจะงับ โอ้ยตัวเบลเลย
อ้าวให้อาหารงวดนี้มีโชค
หลักที่แม่งควรโชคลาภออก68โอ้ยตกใจปลางับอาหาร
ทุกคนได้ยินไหมคะ
นี่ไงตัวดำย้ายระวัง พอแล้วพอแล้วต้องโยนไปไกลๆโยนใกล้ๆแล้วมันดีดใส่
อันนี้ตั้งแต่อยู่
นอกจากมีปลาคาร์ฟแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะมีกระต่ายน้องไก่น้องเป็ดน้องห่านอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ฟาร์มนี้นะคะ ก็ยังจะเป็นฟาร์มเล็กๆอยู่ตรงหน้าห้องน้ำนะคะ อนาคตเดี๋ยว เขาคงขยายไปเรื่อยๆค่ะ แต่ใครอยากดูแบบแนวสวนด้วยก็ไปอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง อันนั้นจะเป็นสวนแบบใหญ่มากค่ะ จะเห็นน้องกระต่ายน้อง ไก่น้องอะไรวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ เรื่องห้องน้ำของเขาก็ที่หนึ่งเลยค่ะ ไว้ใจได้สะอาดตลอดเวลาเลยค่ะ มันไม่ได้สะอาดธรรมศาสตร์แบบพรีเมียมเลยค่ะทุกคน แล้วก็นี่นะคะ มุมนี้ก็เป็นมุมที่ถ่ายรูปได้สวยอีกมุมหนึ่งค่ะ หลังจากกินถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ ก็นอนพักผ่อนตามอัธยาศัยเลยค่ะ
เอาไปหายายอ่ะ มันไม่เห็นมือหนู
ที่นี่จะมีทั้งแบบนั่งพื้นแล้วก็แบบโต๊ะนะคะ สามารถเลือกได้เลย แต่ฝั่งนี้จะเป็นโซนริมน้ำทั้งหมดเลยนะคะ ใครผ่านมาแถวพัทยาก็แวะมาที่ป้าบุญคาเฟ่ได้เลยค่ะ ที่นี่เขามีหลายสาขามากเลยนะคะ ส่วนนี้น่าจะเป็นโซนล่าสุดนะคะทุกคน เดี๋ยวพัด EP หน้าจะพาไปดูนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ โซนร้านอาหารของป้าบุญคาเฟ่ว่าจะเป็นยังไง ฝาก Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ